โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ CHOKUN Channel นะครับ วันนี้ก็มีแอปในการหาเงินออนไลน์เข้าบัญชีธนาคารแบบฟรีๆจะเอามาฝากเพื่อนๆกัน นะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเรามาอยู่กันในเว็บไซต์ที่มีชื่อว่า FWD 001นะครับ เป็นเว็บไซต์แนวทายผลฟุตบอลนั่นเองนะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนเลยนะว่าเว็บไซต์เว็บนี้นะครับ สามารถที่จะถอนเงินแบบที่เราไม่ต้องลงทุนเนี่ยได้จริงๆนะครับผม แล้วผมก็ต้องขอเน้นย้ำเพื่อนๆด้วยว่า ถ้าใครที่อยากจะหาเงินฟรีจากเว็บไซต์เว็บนี้นะ เพื่อนๆห้ามลงทุนเด็ดขาดนะครับผม ก็คือเว็บไซต์เว็บนี้เนี่ยเขาจะมีโบนัสนะครับสำหรับสมาชิกใหม่ที่ทำการสมัครสมาชิกกับเขานะครับ ก็คือเขาจะแจก เงินลงทุนให้ประมาณ 35 ดอลลาร์นะครับผม ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 1,000 บาทเนาะ ซึ่ง 35 ดอลลาร์อันนี้นะครับ เราสามารถนำไปทายผลฟุตบอลภายในเว็บไซต์ของเขาได้นะครับ หลังจากที่เพื่อนๆเนี่ยทายผลฟุตบอลแล้ว มีเงินดอลลาร์เกิน 40 ดอลลาร์ขึ้นไปนะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะถอนส่วนต่างจาก 35 ดอลลาร์เนี่ยออกไปเข้าบัญชีธนาคารได้เลยนะครับ ก็ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าผม ได้รับ เงินลงทุนมา 35 ดอลลาร์ แล้วผมนำไปเล่นจนได้ 40 ดอลลาร์ ผมก็สามารถที่จะถอน 5 ดอลลาร์ออกมาเข้าบัญชีธนาคารได้ฟรีๆนะครับผมนะครับ ก็ถ้าใครสนใจก็สามารถลองมาสมัครทิ้งไว้แล้วก็ลองไปกดเล่นกันดูก็ได้นะครับ เผื่อเพื่อนๆฟลุกเนาะ กดไปกดมาแล้วมันถูกได้เกิน 40 ดอลลาร์เนี่ย เพื่อนๆก็สามารถถอนเงินออกไปได้ฟรี 5 ดอลลาร์นะครับ แต่ถ้าใครที่ดวงซวยไปกดไปกดมาแล้วมัน ไม่ถูกนะครับ มันก็ไม่เป็นไรเนาะ เพราะว่าเราไม่ได้ทำการลงทุนกับเว็บไซต์เว็บนี้อยู่แล้วนะครับ ผมก็เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งเนาะว่าห้ามให้เพื่อนๆลงทุนนะครับ แนะนำให้เล่นฟรีแบบ 100% ไปเลยจะดีที่สุดนะครับ ถ้าใครที่เล่นเสียก็ให้หาเบอร์โทรศัพท์อื่นมาสมัครแล้วก็เล่นใหม่แบบนี้นะครับ ปั๊มไปเรื่อยๆเนาะ ก็วิธีการสมัครนะครับ ก็ให้เพื่อนๆทำการกรอกชื่อผู้ใช้เนาะ เป็นภาษาอังกฤษตรงนี้นะครับ รหัสผ่านก็เป็นตัวหนังสือภาษาอังกฤษกับตัวเลขเนาะ นี่ แล้วก็รหัสโปรโมชั่นก็ตามนี้นะครับ ในส่วนของเบอร์โทรก็ให้เราใส่เบอร์โทรนะครับ ไม่ต้องใส่เลข0นะ ในส่วนของเบอร์โทรนะครับ ก่อนที่จะกดรับรหัส OTP ตรงนี้เนาะ ให้เพื่อนๆมาทำการกรอกโค้ดที่เห็นอยู่ตรงนี้เนี่ย ลงไปทางด้านช่องซ้ายมือตรงนี้ก่อนนะครับ หลังจากกรอกรหัสยืนยันตรงนี้เสร็จค่อยมากดรับ OTP ตรงนี้นะครับ แล้วค่อยนำ OTP มากรอกใส่ตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ โอเค ก็หลังจากกรอกข้อมูลอะไรเสร็จครบถ้วนก็ให้เราทำการกดลงทะเบียนได้เลยนะครับ ในส่วนของการเข้าสู่ระบบก็ เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเราลงทะเบียนแบบไม่มีเลข0เวลาเราเข้าสู่ระบบ เบอร์โทรศัพท์ของเราก็ไม่ต้องกรอกเลข0นะครับโอเคครับ ก็หลังจากที่เพื่อนๆนะครับทำการสมัครเสร็จล็อกอินเสร็จเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของเว็บไซต์เนาะซึ่งถ้าของใครเป็นภาษาเวียดนามนะครับ ก็ให้เพื่อนๆกดมาที่หน้า home ตรงนี้ก่อน แล้วก็ตรงเนี้ยมันจะมีให้เปลี่ยนนะครับ ก็ให้เปลี่ยนเป็น TH ไปนะครับผม หลังจากที่เพื่อนๆทุกๆคนสมัครเสร็จนะครับ เพื่อนๆจะได้รับเงินทุนทดลองฟรีเนี่ยคนละ 35 ดอลลาร์นะครับ ที่ผมเป็น 37 ตรงนี้ก็คือผมไปเล่นมาเนาะ35 ดอลลาร์เนี่ยเราไม่สามารถที่จะถอนได้นะครับ เราต้องเอาไปเล่นให้เกิน 40 ดอลลาร์ถึงจะสามารถถอนส่วนต่างได้นะครับผม โอเค ก็ตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆจะได้รับทุกคนเลยนะ คนละ 35 ดอลลาร์นะครับ ซึ่งเขาก็จะมีเขียนรายละเอียดบอกไว้นะครับ นี่สามารถกดเข้ามาอ่านได้ ข้อที่ 1 ผู้ใช้ที่ลงทะเบียนนะครับ จะได้รับเครดิตฟรีคนละ 35 นะครับ เครดิตฟรีตรงนี้นะครับ มีอายุ 3 วัน และรายได้ที่สร้างขึ้นมาเนี่ยจะสามารถที่จะถอนเข้าบัญชีธนาคารได้ แต่ว่าเครดิตฟรีตรงนี้ไม่สามารถที่จะถอนได้นะครับผม โอเค ก็เป็นเงื่อนไขประมาณนี้เข้าใจตรงกันนะครับผม ทีนี้นะครับในส่วนของวิธีการเล่นของเว็บไซต์เว็บนี้เนี่ยเราจะเล่นยังไงเนาะ ก็วิธีการเล่นก็ง่ายๆนะครับ เพียงแค่เพื่อนๆเนี่ยกดไปที่เมนูตรงนี้นะครับ ตรงที่มันเขียนว่ารายการตรงนี้ หลังจากกดเข้ามาปุ๊บมันจะมีเป็นคู่บอลนะครับ ก็ ผมแนะนำนะว่าเพื่อนๆเนี่ยทำการกดไปที่ตรงนี้ก่อนนะ กดตรงคำว่าวันนี้นะครับ มันจะโชว์คู่บอลที่กำลังจะแข่งในวันนี้เนาะ ตอนนี้ 1 ทุ่มครึ่งนะครับ มันจะมีคู่บอลที่จะกำลังแข่งก็คือ 2 ทุ่มครึ่งนะครับ บาหลียูไนเต็ด กับ มากัสซานะครับ ผมก็จะแทงคู่นี้เนาะ เว็บไซต์เว็บนี้นะครับ เราจะต้องแทงยังไงก็ได้นะครับ ให้ไม่ตรงกับผลที่ออกมานะครับ สมมุติ คู่บอลคู่นี้เนี่ย ผลมันออกมาเสมอ 0-0 นะครับ ถ้าเพื่อนๆแทงเสมอ 0-0 ไปเนี่ย ตรงเนี้ยก็คือแสดงว่าเพื่อนๆเนี่ยจะเสียเงินไปเลยนะครับ คือถ้าแทงถูกตามที่ผลมันออกมาเพื่อนๆจะเสียนะครับ แทงยังไงก็ได้ให้มันไม่ตรงตามผลที่ออกมานะครับผมมันจะแปลกๆหน่อยเนาะ ก็ตรงนี้เนี่ยเราสามารถเลื่อนดูได้นะครับ แต่ละสกอร์เนี่ยเราก็จะได้รับกำไรที่แตกต่างกันออกไป ซึ่งอันนี้เนี่ยผมไม่ค่อยรู้เรื่องบอลเท่าไหร่เนาะ ผมก็จะดูแค่ว่าตรงไหนเนี่ยมัน ไอ้กำไรเยอะๆ เปอร์เซ็นต์เยอะๆ ผมก็กดอันนั้นไปเลยนะครับ ผมไม่ได้กดลงตามคนอื่นหรืออะไรยังไงนะครับ ผมก็จิ้มไปมั่วๆเนาะอย่างนี้เนี่ยถ้าผมดูคร่าวๆนะครับ มันมีสกอร์ 1-0 เนี่ยได้ 4.91 ผมก็จะลงอันนี้แหละนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมมียอดอยู่ประมาณ 37 ดอลลาร์เนาะ ผมก็ใส่ให้หมดเลยเนี่ย เขาก็จะคูณออกมาให้เสร็จสรรพเลยว่าถ้าผลออกมาปุ๊บแล้วเราชนะเนี่ยเราก็จะได้รับ 1.7 ดอลลาร์ประมาณนี้เนาะผมก็โอเคนะครับกดยืนยันไปแบบนี้นะฮะมันก็ขึ้นว่าเดิมพันประสบความสำเร็จละ ทีนี้นะครับย้อนกลับมาดูตรงยอด ยอดของผมตรงนี้ก็จะหายไปแล้วนะครับเราสามารถมาดูได้ที่ตรงนี้เลยนะว่าเรา ทำการ ลงคู่ไหนไปไว้บ้างนะครับนี่ ดูรายละเอียดได้เนาะก็คู่นี้ผมลงไปที่สกอร์ 1-0 ถ้าสกอร์ออกมาไม่ใช่ 1-0 ผมก็จะได้นะครับแต่ถ้าสกอร์ออกมาเป็น 1-0 ก็คือผมจะเสียนะครับก็เนี่ยเป็นประมาณนี้เพื่อนๆสามารถที่จะลองเข้ามากดเล่นๆกันดูก็ได้นะครับถ้าใครที่กดแล้วเสียก็แค่หาเบอร์ใหม่มาสมัครแค่นั้นเองนะครับไม่จำเป็นต้องลงทุนเลยเนาะเว็บไซต์พวกนี้เพื่อนๆก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับว่ามันอยู่ได้ไม่นานหรอกนะครับอันไหนที่สามารถทำได้แบบฟรีๆก็ทำนะครับเนี่ยมันก็จะมีหมวดหมู่ในการฝากการถอนเนาะนี่ซึ่งการฝากเนี่ยผมจะไม่แนะนำนะครับเพื่อนๆก็ไม่ต้องไปฝากหรอกมาดูหมวดการถอนกัน การถอนเนี่ยก็คือเราเนี่ยจะต้องทำการ กรอกชื่อธนาคารของเรานะครับชื่อของเราเบอร์ หมายเลขธนาคารแล้วก็สาขานะครับผมก็เพื่อเอาไว้ใช้ในการถอนเงินนะครับตรงนี้ผมก็ยังไม่ตั้งเนาะถ้าใครที่จะตั้งนะครับก็มากดตรงคำว่าเพิ่มตรงนี้ กดมาปุ๊บก็ทำการกรอกให้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็กดยืนยันนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะมันก็จะสามารถที่จะถอนเงินได้นะครับโอเคครับก็เป็นประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าใครที่สนใจในการหาเงินแบบฟรีๆแบบไม่ต้องลงทุนก็ลองมาสมัครเว็บไซต์เว็บนี้เล่นกันดูได้นะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์สมัครไว้ให้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยเนาะก็ ฝากคลิปนี้นะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องของผมหน่อยนะครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ